มาค่ะ
โอ้ย ได้เลยตาแรกฉัน
ให้นำแหน่ตาแรก
ผิดจ้ะ มายายแปรมา
มันคืออีหยัง
ผิดจ้ะ
โอ้
ผิดจ้ะ
แต้ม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 ตะแลมแต้มแต้มตะแลมแต้มแต้ม เล่น
ผิดจ้ะ ผิด
เล่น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 คักคัก เล่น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  โอ้
ผิดจ้ะ
จักสีได้เป็น
หยุด
หยุดค่ะ หยุดมา
อย่ามาจกตาข่อย
อย่าเรียนมา เอาให้ได้ค่ะ หาให้เจอ ผิดจ้ะ
หยุด
หยุดค่ะ หยุดบ้าง โอเค ถูกต้อง ต่อจ้ะ
ค่ะ
ผิดจ้ะ
ได้
โพดโพดเนาะ หยุด
หยุดค่ะ ผิด
จะไปฮอดไสแล้วท้องเรียน
รีบวางนะ ถ้าจับบอล
ค่ะ
ไม่ได้ ผิดจ้ะ
อัน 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 อัน
ผิดจ้ะ
เบย ทาย่น
ผิดจ้ะ
เอา อุ่นซ้อน ข่อยอ่อนซ้อนทาย่นติดพี่เด้
ผิดจ้า ผิด ผิดจ้า หาเจอค่ะ หาได้ค่ะยายแปร ผิดจ้า ผิดจ้า
อ้าว มันคือตั้งยากแท้ล่ะ
ผิดจ้า
ห่วย มันสิได้ตั้งนำเขาจักเทื่อบ่ล่ะเนี่ย
ผิดจ้า หยุดค่ะ มา มา
ไม่ ไปเร็ว
ผิดจ้า
หยุด
วาง วาง โอเค ถ้าจับอยู่ อย่าวางลูกนะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ ยายเลียน ผิดจ้า
ค่ะ
ผิดจ้า
หยุด
หยุดค่ะ มา มา ถูกค่ะ
ถูกพะนะ
มาค่ะ เราไป
ดึง อ่ะ
ปาด
ดึง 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 ดึง
เล่นน้อยเดียวถืกเสย ไป ต้องเล่น
ไป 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 มันไป
มัน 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 อ่ะ
มัน มัน มันมา มันมา พันมา พันมา
เอา
พัน
มา มา มา
พัน
มา ต้องเรียนมา
พันละพัน พันไป พันไป ไป อ้า ได้อีหลี ได้อีหลี อ้า เฝ้าก่อน
เอา เอาเด้อ
ลมสิพัดไปก่อน มันสิบ่ได้
เอา เอา
เอา เอาไป หมุน
เอาค่ะ
เร็ว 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 เร็ว
มา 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 เอา มา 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 ข่อยกัน พอแต่หยุดปุ๊บ ข่อยกะสิคุบปั๊บโลดล่ะ ข่อยย้านมันหมุนหนีคือกันล่ะกับเจ้า
500 500 500 500 500 500 500 5 5 5.
ข่อยย่านมันแล่น
โอ้ย เดี๋ยวข่อยสิแตก
ข่อยย่านมันแล่นหนี แบงค์พัน
แปร เผื่อมันวิ่งไปหาแบงค์ร้อยไง
โอ้ บ่เอาละค่ะ จังไหนมันก็ลง 20
ไปก็เด้อค่ะเด้อ ค่ะ
ข่อยย่านมันไป
ตึง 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 500 500 500
คันลง 500
แต่คันได้ 500 ข่อยสิเลี้ยงเจ้าเด้อ ข่อยสิเลี้ยง
อันแบงค์พันนี่บ่เลี้ยงติ
500 บ่ได้เลี้ยงเจ้า